สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ และวันนี้นะคะ Teacher เกมก็จะสอนเรื่องของประโยคนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าประโยคหมายถึงอะไรนะคะ ประโยคนะคะก็คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ และก็จะต้องมีเนื้อความที่ครบสมบูรณ์นะคะ โดย sentence หรือว่าประโยคนั้นนะคะ จะต้องประกอบด้วยใครทำอะไร ที่ไหนอย่างไรนะคะ นี่คือความหมายของประโยคนะคะ ต่อไปเราไปดูส่วนประกอบของประโยคกันนะคะ ว่าประโยคนั้นจะแบ่งออกอยู่ทั้งหมดกี่องค์ประกอบนะคะอ่ะส่วนประกอบของประโยคนะคะ แบ่งออกอยู่ทั้งหมด สอง ชนิดนะคะ สอง องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบที่หนึ่งคือภาคประธานนะคะ องค์ประกอบที่สองจะเป็นภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะเป็นบทประธานนะคะ อันนี้จะเป็นผู้กระทำนะลูก ส่วนภาคแสดงก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นบทกิริยาก็คือการกระทำนะคะส่วนบทกรรมก็จะเป็นผู้ที่ถูกกระทำเราเรียกว่ากรรมนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราไปดูชนิดของประโยคกันนะคะ แบ่งออกอยู่ทั้งหมดสองประเภทด้วยกันตามส่วนประกอบดังนี้นะคะ เป็นประโยคสองส่วนนะคะ ชนิดที่หนึ่งเป็นประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนจะประกอบด้วยประธานนะคะ บทขยายประธานบทกิริยาและก็บทขยายกิริยานะคะ หรือนักเรียนจะจำง่ายๆนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นประธานบวกกิริยานะคะ subject บวก verb เท่านั้นนะคะ รวมกันแล้วเท่ากับประโยคสองส่วนนะคะ ทีนี้คำขยายหรือว่าบทขยายไม่ว่าจะเป็นขยายประธาน หรือว่าขยายกิริยานะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคำวิเศษนะคะที่มาขยายแต่ละส่วนของประโยคนะคะ เพื่อที่จะให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ประโยคสองส่วนนั้นจะมีบทขยายก็ได้ หรือไม่มีก็ได้นะคะอ่าต่อไปเราไปดูตัวอย่างประโยคสองส่วนกันนะคะ อย่างเช่น น้องว่ายน้ำ ดาวร้องไห้sorry ค่ะ ดาวร้องไห้เสียงดัง พี่ของฉันวิ่งเร็วมากนะคะอ่าเราลองมาแยกกันนะคะ แยกประโยคกันว่า คำไหนเป็น subject คำไหนเป็น verb คำไหนเป็น บทขยายประธาน คำไหนเป็นบทขยายกิริยากันนะคะ เช่น น้องว่ายน้ำ sentence ที่หนึ่ง นะคะ ประธานก็คือน้องนะคะ ว่ายน้ำเป็นกิริยานะคะ ต่อไปมาดู sentence ที่สอง ดาวนะคะเป็นประธาน ร้องไห้เป็นคำกิริยานะคะ แล้วเสียงดังก็จะเป็นบทขยายคำกิริยาก็คือคำว่าร้องไห้นะคะ ต่อไปพี่ของฉันวิ่งเร็วมากนะคะ พี่เป็นประธาน บทขยายประธานก็คือของฉันนะคะ บทกิริยาก็คือวิ่ง คำว่าเร็วมากก็คือบทขยายคำกิริยานะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูชนิดที่สองนะคะ เป็นประโยคสามส่วน ประกอบด้วยบทขยายประธาน บทขยาย อ่า sorry ค่ะ บทประธาน บทขยายประธาน บทกิริยา บทขยายกิริยา บทกรรมนะคะ และก็บทขยายกรรมนะคะ รวมแล้วเป็นประโยคสามส่วนด้วยกันนะคะ หลักๆเลยคือประธาน กิริยา และก็กรรมนะคะ ส่วนเสริมนั้น ก็จะเป็นบทขยายนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคสามส่วนกันค่ะ โก้เก็บขยะ เมย์อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยใกล้จบแล้ว น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามากนะคะ ทีนี้เราลองมาแยกส่วนประกอบของประโยคกัน นะคะ โก้เก็บขยะ โก้เป็นประธานนะคะ บทกิริยาก็คือเก็บ กรรมก็คือสิ่งที่ถูกกระทำก็คือขยะนะคะ sentence นี้ไม่มีบทขยายเนาะ ต่อไปเมย์อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยใกล้จบแล้วนะคะ เมย์เป็นประธาน อ่านเป็นกิริยานะคะ หนังสือคือกรรม นะคะ ใกล้จบแล้วขยายกิริยาคือคำว่าอ่านนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ ทำหน้าที่ในการขยายกรรมคือคำว่าหนังสือนะคะ อ่ะ ต่อไป น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามากนะคะ น้องเป็นประธาน บทขยายประธานก็คือของฉัน บทกิริยาคือชอบ บทขยายกิริยาก็คือคำว่ามาก บทกรรมคือลูกโป่งสิ่งที่ถูกกระทำเนาะ แล้วก็บทขยายกรรมก็คือสีฟ้า นะคะ โอเค หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องของ sentence finish แล้วนะคะ ทีนี้ลองมาช่วยตอบคำถามกับ teacher ดูนะคะว่านักเรียนจะแยกถูกหรือไม่ถูกหรือไม่นะคะว่าเป็นประโยคสองส่วนหรือว่าประโยคสามส่วนนะคะอ่ะดู sentence one น้องรับประทานข้าวโพด อันนี้น่าจะเป็นประโยคกี่ส่วนลูกอ่า teacher ตอบประโยคสามส่วนนะคะอ่าถูกต้องนะคะทำไมเป็นประโยคสามส่วนล่ะ น้องเป็นประธานใช่ไหมลูก รับประทานก็มาจากคำว่ากิน กินก็คือคำกริยานะคะ ข้าวโพดถูกกระทำก็เลยเป็นกรรมนะคะ sentence นี้ก็เลยจัดเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ต่อไปเด็กๆหัวเราะเสียงดัง อ่า sentence นี้คือประโยคสองส่วนนะคะ เสียงดังทำหน้าที่ในการขยายประธานคือคำว่าหัวเราะนะคะอ่าต่อไปค่ะ เต้เล่นฟุตบอลเก่ง อันนี้เป็นประโยคสามส่วนนะคะ เต้เป็นประธาน เล่นเป็นคำกริยา ฟุตบอลเป็นอะไรคะ กรรม เก่งนะคะ ขยายกริยาคือคำว่าเล่นนะคะ ต่อไป อุ๊ยกำลังยกลังหนังสือ อ่า อันนี้ก็เป็นประโยคสามส่วนเช่นกันนะคะ กรรมก็คือหนังสือนะคะ ต่อไป เอมนอนหลับตั้งแต่สองทุ่มนะคะ อันนี้เป็นประโยคสองส่วนนะคะ ต่อไปนกบินอยู่บนท้องฟ้า อันนี้เป็นประโยคสองส่วนนะคะ ท้องฟ้าไม่ได้เป็นกรรมนะลูก ท้องฟ้าทำหน้าที่ในการขยายนะคะ ขยายคำกริยานะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องของ sentence นะคะ finish แล้วนะคะ หลังจากที่เรียนเรียนคลิปเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทำใบงานนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ Thank you ค่ะ.